สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาคลิปนี้ครับผมมาเสริมหล่อครับผม มาเสริมหล่อมาเสริมหล่อครับพี่น้องครับ ครับผมสูตรใหม่ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ย้อมเอง เนาะทุกคนก็ต้องย้อมคือกันนะผมว่านะครับผมอยู่ผู้เดียวเนาะบ่ได้อยู่กับเมียกันอยู่กับเมียให้เมียถอน นะครับผมพี่น้องครับ ออกแล้วเขาก็ย้อมนะครับพี่น้องครับ ผมหงอกแล้วเขาก็ย้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผมหงอกแล้วเราก็ย้อมนะถึงสีดำมาอยู่ครับพี่น้องครับ แต่มันถึงสีดำมาอยู่ ตอนสรุปก็สิเป็นสีใดแล้วนะครับพี่น้องครับ กันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนนะครับผมกันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนให้ซะแล้วครับพี่น้องอยู่ผู้เดียวนะครับผมพี่น้อง อยู่คนเดียวนะครับผมก็ต้องคือเขาคิดว่าสำหรับว่าจะเป็นช่วงไหนเป็นช่วงมาสีใดบุล่ะ นะครับผมก็ว่ามันยิบถึงสีดำมาอยู่นี่ ก็ว่ามันถึงที่ยิบ ย้อมผมย้อมผมครับพี่น้อง ย้อมผมเพิ่มความหล่อ นะครับ ย้อมผมว้านะครับเนาะพี่น้อง ครับผมสูตรใหม่ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ย้อมเอง พี่น้องนี่ ได้ย้อมผมแล้วนะครับเนาะ นะครับผมโอ้อายุหลายแล้วครับพี่น้องครับ ผมงอกครับ อายุหลายแล้วผมงอกตรงให้ย้อมครับผมพี่น้องครับ งอกแล้วเขาก็ย้อมนะครับพี่น้องครับ ผมงอกแล้วเขาก็ย้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผมงอกแล้วเราก็ย้อมนะ ย้อมผมย้อมผมครับพี่น้อง ย้อมผมเพิ่มความหล่อ นะครับ ย้อมผมว้า นะครับเนาะพี่น้อง นะครับผมโอ้อายุหลายแล้วครับพี่น้องครับ ผมงอกครับ อายุหลายแล้วผมงอกตรงให้ย้อมครับผมพี่น้องครับ นะครับผมโอ้อายุหลายแล้วครับพี่น้องครับ ผมงอกครับ อายุหลายแล้วผมงอกตรงให้ย้อมครับผมพี่น้องครับ ตามอายุเลยพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ งอกเขาก็ย้อมครับผมพี่น้องครับ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะคุณว่าเนาะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม มาคลิปนี้ครับผมมาเสริมหล่อครับผม มาเสริมหล่อมาเสริมหล่อครับพี่น้องครับคือเขาคิดว่าสำหรับว่าจะเป็นช่วงไหนเป็นช่วงมาสีใดบุล่ะนะครับผมก็ว่ามันยิบถึงสีดำมาอยู่นี่ ก็ว่ามันถึงที่ยิบ ครับผมสูตรใหม่ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ย้อมเอง ตามอายุเลยพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ หงอกเฮาก็ย้อมครับผมพี่น้องครับ หงอกแล้วเฮาก็ย้อมนะครับพี่น้องครับ ผมหงอกแล้วเฮาก็ย้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผมหงอกแล้วเราก็ย้อม ต้องได้ย้อมนะครับพี่น้องครับผม ย้อมผมครับพี่น้อง ได้ย้อมผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาคลิปนี้ครับผม มาเสริมหล่อครับผม มาเสริมหล่อ มาเสริมหล่อครับพี่น้องครับ
หงอกแล้วเฮาก็ย้อมนะครับพี่น้องครับ ผมหงอกแล้วเฮาก็ย้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผมหงอกแล้วเราก็ย้อม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาคลิปนี้ครับผม มาเสริมหล่อครับผม มาเสริมหล่อ มาเสริมหล่อครับพี่น้องครับ
ย้อมผม ย้อมผมครับพี่น้อง ย้อมผมเพิ่มความหล่อนะครับ ย้อมผมตัวนะครับเนาะพี่น้องนะครับผม โอ้ อายุหลายแล้วครับพี่น้องครับ ผมหงอกครับ อายุหลายแล้ว ผมหงอกต้องได้ย้อมครับผมพี่น้องครับ สิเป็นคือว่าบ่นะครับเนาะ สิเป็นย้อมเอาครับ อยู่ผู้เดียวก็ต้องย้อมเอา ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดครับ สิเป็นคือว่าบ่นะครับเนาะ สิเป็น ต้องได้ย้อมเนาะครับพี่น้องครับผม ย้อมผมครับพี่น้อง ได้ย้อมผมคือเขาคิดว่าสำหรับว่าสิเป็นทรงใด เป็นสิออกมาสีใดบุล่ะนะครับ ผมก็ว่ามันหยิบถืกสีดำมาอยู่เด้ แต่ว่ามันถืกหยิบคันคักคันแน่ หมดเบิ่งแล้ว โอ้ย มีแต่หงอกครับพี่น้อง มีแต่ผมหงอกสินะครับ อยู่ผู้เดียวครับผม ต้องอาศัยย้อมเอานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาคลิปนี้ครับผม มาเสริมหล่อครับผม มาเสริมหล่อ มาเสริมหล่อครับพี่น้องครับ
คันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนนะครับผม คันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนให้ซะแล้วครับพี่น้อง อันนี้อยู่ผู้เดียวนะครับผมพี่น้อง อยู่คนเดียวนะครับผม ก็ต้องเด้อพี่น้องนี่ ได้ย้อมผมแล้วนะครับเนาะ หงอกแล้วเฮาก็ย้อมนะครับพี่น้องครับ ผมหงอกแล้วเฮาก็ย้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผมหงอกแล้วเราก็ย้อมครับผม สูตรใหม่ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ย้อมเองครับ มื้อนี้มาเสริมความหล่อครับพี่น้องนะ เสริมความหล่อนะครับผม เสริมความหล่อสักหน่อยครับผม สูตรใหม่ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ย้อมเอง
สิเป็นคือว่าบ่นะครับเนาะ สิเป็นครับ มื้อนี้มาเสริมความหล่อครับพี่น้องนะ เสริมความหล่อ นะครับผม เสริมความหล่อสักหน่อย ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ผมหงอก ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ผมย้อมเอาครับ อยู่ผู้เดียวก็ต้องย้อมเอา ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดครับ เนาะ ทุกคนก็ต้องย้อมคือกันล่ะผมว่านะครับผม อยู่ผู้เดียวเนาะ บ่ได้อยู่กับเมีย คันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนนะครับผมพี่น้องครับ ต้องได้ย้อมเนาะครับพี่น้องครับผม ย้อมผมครับพี่น้อง ได้ย้อมผมเนาะ ทุกคนก็ต้องย้อมคือกันล่ะผมว่านะครับผม อยู่ผู้เดียวเนาะ บ่ได้อยู่กับเมีย คันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนนะครับผมพี่น้องครับ สิเป็นคือว่าบ่นะครับเนาะ สิเป็นเนาะ คันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนนะครับผม คันอยู่กับเมียก็ให้เมียถอนให้ซะแล้วครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ผู้เดียวนะครับผมพี่น้อง อยู่คนเดียวนะครับผมก็ต้องได้ย้อมนะครับพี่น้องครับผม ย้อมผมครับพี่น้อง ได้ย้อมผมแล้วเด้อพี่น้องนี่ ได้ย้อมผมแล้วนะครับเนาะ สิเป็นคือว่าบ่นะครับเนาะ สิเป็นตามอายุเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ หงอกเขาก็ย้อมครับผมพี่น้องครับ ย้อมเอาครับ อยู่ผู้เดียวก็ต้องย้อมเอา ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดครับ ย้อมผม ย้อมผมครับพี่น้อง ย้อมผมเพิ่มความหล่อนะครับ ย้อมผมตั๊วนะครับเนาะพี่น้อง ย้อมผม ย้อมผมครับพี่น้อง ย้อมผมเพิ่มความหล่อนะครับ ย้อมผมตั๊วนะครับเนาะพี่น้องนะครับผม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะครับพี่น้อง ตามอายุขัยนะครับพี่น้องครับผม อายุหลายก็มีผมหงอกธรรมดานะครับผม ครับ มื้อนี้มาเสริมความหล่อครับพี่น้องนะ เสริมความหล่อนะครับผม เสริมความหล่อสักหน่อย แล้วเราก็ย้อมนะครับพี่น้องครับ ผมหงอกแล้วเราก็ย้อมเนาะพี่น้องเนาะ
ผมหงอกแล้วเราก็ย้อม ต้องได้ย้อมนะครับพี่น้องครับผม ย้อมผมครับพี่น้อง ได้ย้อมผมแล้วเนาะ ทุกคนก็ต้องย้อมคือกันล่ะผมว่านะครับผม อยู่ผู้เดียวเนาะ บ่ได้อยู่กับเมีย คันอยู่กับเมียให้เมียถอนนะครับผมพี่น้องครับ คันหัว ว่ามันคันอีหยัง คันอีหยัง คัน คือเขาคิดบ่ ซั่นดอกว่าสิเป็นทรงใด มันสิออกมาสีใดพุ้นล่ะนะครับ ผมก็ว่ามันหยิบถืกสีดำมาอยู่เด้ ก็ว่ามันหยิบเขาคิดบ่ ซั่นดอกว่าสิเป็นทรงใด มันสิออกมาสีใดพุ้นล่ะนะครับผม